กับผมพันเอกจิตรกรจันทร์สว่างนะครับรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายทหารนะครับ ขอต้อนรับท่านและคณะ ด้วยความยินดียิ่งนะครับ ในโอกาสที่ท่านและคณะได้เดินทางมาตรวจราชการรับฟังนโยบายและข้อสั่งการของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
มีท่านผู้ว่าพิจิตรบุญทันเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์มีรองผู้อำนวยการฝ่ายพลเรือน3ท่านรองฝ่ายทหารและฝ่ายตำรวจฝ่ายละ1ท่านครับรายการและขับเคลื่อนงานการติดตามประเมินผลศูนย์ประสานการปฏิบัติที่1ในปีงบประมาณ 2567 โดยได้ดำเนินการไปครบทุกกิจกรรมแล้ว ผู้ปฏิบัติงานการเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินหัวข้อรู้เท่าทันคนลวงออนไลน์เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ในส่วนของ ตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะครับ สถานการณ์ทางด้าน การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในพื้นที่ค่อนข้างเบาบางนะครับ แล้วก็ผลการปฏิบัติผลการจับกุมของเราต่างๆก็จะเป็น สินค้าประเภท ที่นอนเคสโทรศัพท์หรือว่า ยาสระผมบุหรี่อะไรพวกนี้นะครับ การทำงานพร้อมประสานกับชุดลิขสิทธิ์หรือว่าผู้เสียหายตามพรบละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาครับ
ในส่วนฝ่ายปกครองนะครับกรมการปกครองนะครับ โดยซึ่งการปกครองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ได้กำหนดให้อำเภอนะครับ รายงานผลการดำเนินการ นะครับ ป้องกันการละเมิด ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นประจำทุกเดือนนะครับ ให้รายงานทุกเดือนนะครับ
กรมธรรม์เนี่ยในเรื่องการรับเรื่องราวร้องทุกข์ของจังหวัดนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ปรากฏการร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ แต่ว่าถ้ามีการร้องเรียนผ่านมาทางศูนย์เนี่ยหน่วยดำเนินการก็จะเป็นทางตำรวจภูธรจังหวัด แล้วก็ทางพาณิชย์จังหวัดจะเป็นหน่วยที่จะดูเกี่ยวกับการละเมิดพวกนี้ค่ะ
สถานการณ์ด้านทรัพย์สินทางปัญญานะครับของจังหวัดสุรินทร์นะครับไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับก็จะ เราออกตรวจก็จะมี เป็นพวกเสื้อผ้าเป็นพวกกระเป๋าแล้ว
เพราะว่าแต่ไม่ใช่เป็นแหล่งที่ผลิตสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์หรือมีการจำหน่าย ส่วนในการ ไม่ในพื้นที่จะไม่ค่อยมีการจับกุมตรงนี้
สำนักงานสถิติเองนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ก็อย่างที่ทราบว่าจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็เป็นอะไรที่เบาบางนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปเน้นในส่วนของตอนนี้ภัยที่คุกคามแล้วก็มีความ เขาเรียกว่าเป็นบ่อนของความมั่นคงจริงๆก็คือในเรื่องของภัยออนไลน์นะคะทางสำนักงานสถิติจังหวัดของเราก็ได้ร่วมมือกับทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะได้ลงพื้นที่ทั้ง on ground on-site นะคะเพื่อที่จะไปสร้างการรับรู้ในเรื่องภัยต่างๆเหล่านี้ที่เดี๋ยวนี้มีรูปแบบที่หลากหลายมากนะคะเราก็ได้มีการลงไปแล้วก็ได้มีการสร้างเครือข่ายนะคะเพื่อที่จะอย่างน้อยก็ได้รับ รับเรื่องเบื้องต้นนะคะเราเรียกว่าอาสาสมัครดิจิตอลนะคะหรือเรียกสั้นๆว่าอสด ค่ะ
ค่ะเรียนท่านประธานและคณะกรรมการทุกท่านค่ะสำหรับงานที่เราเชื่อมโยงกับสำนักงานสถิติจังหวัดนะคะในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยเราต้องสร้างการรับรู้เข้าใจให้กับประชาชนก่อนนะคะเรื่องเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์มันก็มาเกี่ยวโยงกับเรื่องการค้าออนไลน์เช่นเดียวกันเพราะว่า ผู้ประกอบการนะคะก็ลงขายในทางออนไลน์เยอะมากนะคะในเรื่องของการสร้างการรับรู้และเข้าใจก็จะทำสื่อประชาสัมพันธ์ซึ่งเราจะมีช่องทางการประชาสัมพันธ์ในทางเพจนะคะแล้วก็จัดรายการอย่างที่ท่านเคยติดได้นำเรียนว่าเครือข่ายอาสาสมัครดิจิทัล
นะครับมาแลกเปลี่ยนข่าวสาร ซึ่งกันและกันก็เอานโยบายจากส่วนกลางนะครับและความห่วงใยจากผู้บัญชาในส่วนกลางนะครับกรมนที่สวนฤดีนะครับมานำเรียนให้พวกท่านรับทราบนะครับว่าทางผู้บัญชา ที่ ส่วนกลางมีความห่วงใยยังไง แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราขอรับทราบปัญหาข้อขัดข้องเกี่ยวกับการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเป็นหลักคือผมพูดตรงๆนะครับ คือเป็นจังหวัดที่ มีการจับกุมเบาบางอยู่แทบไม่มีแต่ถามว่าผมขนลุกเลยที่ว่าเข้มแข็งมากๆเป็นเหมือนใน โมเดลได้เลยนะครับผมขออนุญาตยืมอสดเนี่ยนะครับไปแชร์นะครับแนวความคิดอสดไปแชร์ที่อื่น